สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูหนุ่มนะครับ วันนี้ทักทายมาจากโรงเรียนบ้านแม่อ้อนอกนะครับ วันนี้ครูหนุ่มก็จะมาสอนนักเรียนนะครับวาดรูปการ์ตูนนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ แบบที่ครูกำลังโชว์ให้ดูอยู่นี้นะครับการ์ตูนน่ารักน่ารักง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับ
ในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีดินสอนะครับ แล้วก็มียางลบนะครับ แล้วก็มีปากกา หมึกดำนะครับ หัวไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีปากกาหมึกดำอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นปากกาที่หัวใหญ่ขึ้นมานะครับ อันนี้เราจะใช้ในพื้นที่ที่กว้างๆนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะใช้ดินสอ วาดภาพเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ วงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เซนติเมตรประมาณนี้ก็ได้นะครับ กะเอาแล้วก็แบ่งครึ่งตรงกลางแบบนี้นะครับ ตามตัวอย่างนี้เลย จากนั้นก็วาดวงรีนะครับ ตรง ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของดวงตานะครับ จากนั้นเราก็จะวาดเส้นโค้งแบบนี้ ตรงตรงนี้จะเป็นส่วนของจมูกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของปากนะครับ แล้วก็จะมีแก้มนี้ จากนั้นวาดวงรีนะครับ ข้างใน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตาดำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วครับ จากนั้นก็จะเป็นหูนะครับ หูก็จะมีส่วนของที่เป็นข้างในหูนะครับ เป็นเส้นโค้งๆตามตัวอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะวาด ส่วนของทรงผมนะครับ ทรงผมนี้นะครับ นักเรียนสามารถคิดขึ้นเองได้นะครับ ไม่ต้องทำตามแบบครูก็ได้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นคอแล้วก็คอเสื้อแบบนี้นะครับ พอเสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้ปากกาหมึกสีดำนะครับ ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ วาดนะครับ ตามเส้นดินสอที่เราได้ได้เตรียมไว้ตั้งแต่แรกนะครับ วาดไปเลยนะครับ ครับ วาดทับไปเลย ครับ จากนั้น ครับวาดไปเรื่อยๆนะครับ คิ้วนะครับ มากกว่าคิ้ว แล้วก็ จมูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของปากนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ผมแล้วก็มาที่หูนะครับ ก็ส่วนของใบหน้านะครับ ครับ วาดตามตัวอย่างแบบนี้ได้เลยนะครับ ตามเส้นนะครับ ตามเส้นที่เราได้วาดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ตามเส้นนั้นเลย นี่ก็จะเป็นส่วนของทรงผมนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นชัดแล้วนะครับว่า รูปของเราเนี่ยเนี่ยมีหน้ามีตายังไงนะครับ เส้นตอนนี้เส้นก็เป็นเส้นสีดำที่ชัดเจนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ปากกาหมึกดำนะครับ ที่มีหัวขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ถ้าบ้านใครมีนะครับ ก็เอามาใช้ได้นะครับ ระบายไปเลยนะครับ ตรงส่วนที่เป็นของทรงผมนะครับ ระบายไปนะครับ ใช้ปากกาหมึก ตรงนี้ที่เราใช้ปากกาที่มันหัวใหญ่ขึ้นมาก็เพราะว่า ตรงทรงผมนี่ครับเป็นเป็นพื้นที่ ที่กว้างนะครับ เป็นเป็นพื้นที่สีดำที่ต้องใช้ เอ่อที่มีพื้นที่กว้างนะครับ เราจึงต้องใช้ปากกา ที่มีหัวใหญ่ขึ้นมานะครับ เพื่อ มันจะได้เร็วนะครับ มันจะได้เร็ว ถ้าใครไม่มีปากกาหัวใหญ่ก็ใช้ปากกาหัวเล็กๆระบายได้นะครับ แต่อาจจะช้านิดนึงแค่นั้นเองนะครับ ระบายไปเรื่อยๆตามตัวอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะ ระบายส่วนของดวงตานะครับ ที่วงกลมแบบนี้นะครับ เราจะเว้นสีขาวไว้นะครับ วงกลมเราเว้นขาวไว้เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าในดวงตาสีดำเนี่ยมีแสงสะท้อนเข้ามานะครับ มีแสงสะท้อนเข้ามาในดวงตานะครับทำให้เกิดไฮไลท์ของดวงตาทำให้ภาพคนของเราเนี่ยการ์ตูนของเราเนี่ยจะดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ยางลบนะครับ ลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ก็คือเส้นดินสอนั่นเองนะครับ เราลบไปเลยนะครับ เส้นที่จะหลุดไปก็คือเส้นดินสอนะครับ ที่เราวาดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็เส้นที่เป็นหมึกดำนะครับ ที่เราวาดไว้มันก็ยังยังคงอยู่นะครับ เส้นสีดำมันจะไม่หลุดไป มันจะหลุดเฉพาะเส้นดินสอนะครับ ซึ่งเป็นเส้นที่เราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการจะลบออกนะครับ ตอนนี้ก็ภาพสำเร็จก็ออกมาแล้วนะครับ ก็หวังว่านักเรียนนะครับ จะได้รับความรู้จากคลิปนี้นะครับ และได้นำไปลองฝึกฝนลองปฏิบัติดูนะครับ ก็สวัสดีครับ